เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ สแกนจุดนะครับเครื่อง Secure สามหกศูนย์ ของทางบริษัทเรานะครับ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยครับ เสร็จแล้วไปดู การตระเวนนะครับตรงนี้ ถ้าของใครไม่มี ช่วงเวลาตระเวนตรวจแบบนี้นะครับให้ย้อนกลับไปก่อนนะครับ ไปกดตรงการซิงค์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ กดเครื่องหมายซิงค์ข้อมูลด้านล่างตรงนี้นะครับ ไปหนึ่งครั้ง ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับรอ รอให้เขาซิงค์ข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน เมื่อเราซิงค์ข้อมูลเสร็จก็กดตกลงนะครับอาจจะ ซิงค์สักสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลมันไม่มานะฮะแล้วก็ย้อนกลับไปดูครับเมื่อกี้ว่าเราออกตรวจได้หรือยังนะถ้าเรากดการตระเวนปุ๊บแล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับแปลว่า เราสามารถออกตรวจได้แล้วนะครับเราไปดูชั่วโมงการตรวจนะครับชั่วโมงการตรวจเราเลือกชั่วโมงตรวจที่ใกล้เคียงของเรามากที่สุดนะครับอของผมชั่วโมงตรวจ ถ้าสีน้ำเงินนะครับแปลว่า แผนรวมนะครับแผนรวมยังไม่ได้ถูกกำหนดว่าเราจะตรวจชั่วโมงไหนนะครับถ้าเราจะตรวจ ชั่วโมงไหนหรือใกล้เคียงที่สุดให้เลือกแผนนะครับผมจะเลือกแผนช่วง นี้นะครับคือ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาตอนนี้ สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับก็เลยเวลาไปแล้วไม่เป็นไรนะครับเอาที่ใกล้เคียงที่สุดเสร็จแล้วกดใช่นะครับ กดใช่ให้หมดกดตกลงให้หมดครับอ่า อ่าอันนี้เป็นของเดิมที่ผมเคยสแกนไว้นะครับก็คือจุดที่หนึ่งนะครับอ่า ตรวจไปแล้วนะต่อไปเราต้องตรวจจุดที่สองนะครับคือห้อง เอ ไอ นะครับ วิธีการตรวจก็ ไม่ยากนะครับเราจะต้องมี แท็บนะครับ เราก็กดสแกนข้างล่างนะครับ ไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นว่าสแกนแท็บนะครับเราเอา Secure สามหกศูนย์เรานะครับไปสแกนที่แท็บ นะครับแท็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามหมายเลขนะครับ ในตัวนี้ของเราเป็น หมายเลขสองนะครับห้อง เอ ไอ นะครับเราก็เอาโทรศัพท์ไปสแกนนะครับเอาหลังเครื่อง ไป ใกล้ๆแท็บนะก็จะสแกนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ติ๊กถูกข้างล่างนะครับ ติ๊กถูกข้างล่างเนาะ กดยากแท้ อ่ะได้แล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้จนครบ ทุกจุดนะฮะที่กำหนดไว้นะครับเสร็จแล้วก็ ย้อนกลับ เมื่อเราสแกนเสร็จเนี่ยเมื่อย้อนกลับเนี่ย เขาจะมีการอัปโหลดข้อมูลนะครับ เพื่อเข้าระบบให้เรากดใช่นะครับเพื่อยืนยัน ก็รอจนกว่าจะอัปโหลดข้อมูลเสร็จ การอัปโหลดข้อมูลนะครับก็จะไปบันทึกไว้ที่บริษัทนะครับแล้วก็กดย้อนกลับ เสร็จแล้วก็ออกจากแอปพลิเคชันได้เลยถ้าเราสแกนเสร็จนะครับ หรือถ้าเราจะไป จุดอื่นเราก็จะเพิ่งออกก็ได้นะครับ แต่ว่าอีก สอง ชั่วโมงออกตรวจ หนึ่ง ชั่วโมงตรวจเราก็ออกจากระบบไปก่อนก็ได้นะครับ จะได้ประหยัดแบตเตอรี่แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเราสแกนรอบต่อไปค่อย ไปกดเข้าแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเดินตรวจนะครับ ก็ จะถูกส่งข้อมูลให้กับลูกค้า ของเช้า รุ่งเช้านะครับ ของรุ่งเช้า ลูกค้าก็จะได้รับข้อมูลทางอีเมลนะครับ ขอบคุณครับ